สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่ชม ทางช่อง YouTube ด้วยละกันนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะฮิมุระโต๊ะอลูมิเนียมบุรีรัมย์นะครับผมผู้ผลิตโต๊ะอลูมิเนียม กระดานแท้ 20 มิลตราภูเขานะครับ วันนี้ผมก่อนส่งงานครับผมเอามาให้ชมแล้วกันนะฮะสำหรับ งานดิบนะครับผม 60 คูณ 60 ความสูงวันนี้ก็จะมี 50 กับ 60 นะครับ ตัวนี้ราคา 650 บาทนะครับผมได้เป็นงานอลูมิเนียมแบบกลม นะครับผมน็อตไม่มีหลุดนะครับตัวนี้ ด้านล่างใส่ยางกันลื่นให้เรียบร้อยนะครับผม แข็งแรงทนทานครับตัวนี้นะฮะ กระดานก็เป็น 20 มิลตราภูเขาขัดลบมุมให้เรียบร้อยนะครับดูผิวกระดานก่อนครับผม สวยงามครับพี่น้อง นะฮะนี่ครับกระดานตราภูเขา 20 มิลเลยครับผม นะฮะราคานี้ ตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะครับผม 650 บาทครับพี่น้องนี่ความสวยนะฮะ ความเงาของมีเนียมนะครับผม ด้านล่างก็เจาะมาร์กรูให้เรียบร้อย นะครับผม 650 บาทครับพี่น้องนะฮะตัวนี้ 60 คูณ 60 สูง 60 นะครับตัวนี้ สนใจก็กริ้งกรางทักทายเข้ามาได้นะครับผม ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมสามารถทักมาได้ที่ Facebook ฮิมุระโต๊ะอลูมิเนียมบุรีรัมย์นะครับผมวันนี้ก็ ก่อนส่งงานลูกค้าสั่งงานดิบมา 2 ตัวครับผมเอามาให้ชม นะครับ650 บาทพี่น้องต้องขี่เครื่องบินกระบะมารับเองที่เมืองบุรีรัมย์นะครับ นะฮะราคานี้เลยนะครับผม ก็มีความสูง 60 40 50 นะครับผมราคาจะได้ 650 บาท ต้องมารับเองนะครับผมแต่ถ้าว่าให้จัดส่งให้มีค่าบริการนะครับแบบนี้ตัวพร้อมจัดส่ง 790 บาทครับผม นะฮะถูกแพงตัดสินใจกันเอาเองสวยไหมครับพี่น้องนะพอดูได้เนาะ นะครับผมพอไปวัดไปวาไปอนามัยได้อยู่ ราคาของเราย่อมเยาวครับผม น็อตเป็นน็อตขนาดเล็กครับตัวนี้ปลายน็อตไม่มีหลุดนะครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวให้ดูปลายน็อต โฟกัสบ่เนาะ นี่ครับผมปลายน็อตเป็นน็อตขนาดเล็กครับผมของเราทำไม่เหมือนใครนะฮะเรื่องแข็งแรง เดี๋ยวลงรูปให้นะครับว่าแข็งแรงขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็สภาพโดยรวมนะครับผมวันนี้ ถ่ายอยู่หน้าบ้านเลยก่อนจัดส่งครับผม เมฆก็เนี่ยครับผม มาอีกแล้วครับผมมืดตึ๊บเลยครับพี่น้องนะครับ สนใจสั่งได้นะครับผมช่วงนี้ราคาก็ น่าจะ มิตรภาพสุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม650 บาทครับพี่น้องชื่นชอบตัวไหนก็สั่งได้นะครับผมถ้ามารับเองได้ราคา650นะครับตัวนี้50นะครับผมความสูง นะความกว้างของกระดานก็60 คูณ 60ครับผม นี่นะเนียนๆแบบนี้เลยครับผม650 บาทนะครับผม จะถูกใจพี่น้องผมสักคนไหมน้อนะครับใครที่สนใจก็ สั่งกันเข้ามาได้หรือว่าอยากได้ความสูง60ครับตัวนี้เลยฮะ สวยงามแน่นอนครับผมนะชื่นชอบก็ ทักมาทาง Facebook ใต้คอมเมนต์นี่ก็ได้นะครับผมหรือว่า ถ้าว่าสายตรงเลยก็ ฮิมุระโตอลูมิเนียมบุรีรัมย์นะครับผมก็สามารถเข้าไป สอบถามกันได้ไม่กล้าโอนยังไงก็เช็คเครดิตกันก่อนได้ครับพี่น้องนะฮะสามารถเช็คในชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตทางด้านงานของผมขึ้นมาเรื่อยๆแต่ละไซส์แต่ละขนาด นะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดเนาะพี่น้องเนาะนะครับได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละครับดูความสวยของกระดานครับผม นี่นะฮะตราภูเขา คงไม่ต้องบรรยายหรอกเนาะพี่น้องว่าสวยขนาดไหนนะฮะมีเนียมมีความเงาอยู่ในตัวครับผม นะฮะน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานไม่มีผลต่อความชื้นครับผม สามารถรับน้ำหนักตัวนี้ก็200โลได้สบายๆครับผม นะไม่ต้องห่วงเรื่องรับน้ำหนักครับผมเราขายมานานแล้วแหละ นะครับส่วนเรื่องเครดิตไม่ต้องห่วงครับผมโอนตังมา ไม่มีสูญหายแน่นอนครับเพราะว่า ของเราสามารถเช็คเครดิตได้พี่น้องรู้จักกันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้อวยตัวเองหรอกเพราะว่า ก็โลดแล่นใน วงการเครื่องเสียงทำโต๊ะมาก็จะปีที่6แล้วนะครับไม่เคยมีประวัติที่ จะทำให้พี่น้องลำบากใจในเรื่องการโอนเพราะฉะนั้นสั่งเข้ามาได้ครับพี่น้องนะครับวันนี้ก่อนส่งงานเอามาให้ชมเด้อนะครับผม ชื่นชอบก็สั่งกันเข้ามาครับ พร้อมตอนไหนทักทายกันเข้ามาครับผมยังไม่พร้อมก็เก็บเงินไว้ใช้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ลำบากกันเหลือเกินฮะ ผมพยายามให้ดูหลายๆมุมนะครับผม เผื่อพี่น้องท่านใดที่อยากได้นะครับเป็นงานดิบแบบนี้ เอาไปวางนั่งปิกนิกเนาะพี่น้องนะฮะตามนอกสถานที่นี่แจ๋วเลยครับผมหรือว่าจะวาง ซับเบสตู้ลำโพงก็ได้นะแบบนี้ไม่หนักจนเกินไปนะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับชื่นชอบก็ตามที่ผมแจ้งนั่นแหละนะครับ650 บาทรับเองพร้อมจัดส่ง790สนใจก็กริ้งกรางมาทาง Facebook เด้อพี่น้องเด้อ นะครับไปก่อนละกันขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง นะครับสุขภาพแข็งแรงได้เมียนมใหญ่กันทุกคนสวัสดีครับ
I got the beat, got the beat, got the beat, beat. I got the beat, got the beat, got the beat to make your booty go.